เก็บลวดอ่ะ
เอาอะไร
ให้ตายเถอะ
อย่าให้ได้เป็น
เกอร์อยู่สักพักแล้ว
อย่าให้ได้จับฆาตกรนะ
ผมจะ
เอาอะไร
อย่าให้จับ
ปิดปาก
เพื่อนฮะ
อย่าให้บุญได้บังคับนะ
ปิดปากพยาน
ฮะ พี่พี่มองตาผมพี่พี่มองตาผมเอาอะไรเอาอะไร พี่ดิ
เฮ้ยพี่เองสงสัยเองสองคนอยู่แล้ว
โอ้โหตรงไหนแล้วพูด
ถ้าครั้งแรกถ้าถ้าเกอร์ไม่ใช่ก็แปลว่าเบอร์แบงค์แน่นอนชัวร์
แล้วผมโดนโดนไป
เฮ้ยเดี๋ยว
แต่มันก็ถูก
เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่แบงค์นะพี่ที่หลุดออกมาคำแรกน่ะ
เกือบเกือบโดนอ่ะ
เกอร์
ใช่ผมบอกว่า ปลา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 นั่นแหละเป็นอ่ะ เฮ้ยไม่เชื่อว่าเซ็งปะอย่างนี้เลย
ไม่ได้เป็น
เดินเร็วขึ้นไหมเอาไหม
เอา
น่าสนใจนะ
เออเดิน
เดินเร็วอ่ะ
แล้วเมย์ก็ทำให้ห่านอ่ะ อ่าความเห็นอ่ะน้อยลง
ยังไงพี่
โอ้
มุมมองเหรอพี่
ใช่ใช่มุมมองความเห็น <laughs> ขอโทษ vision อ่ะ
ความเห็นนี่แต่งแต่ง ตัว
nerf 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 ฆาตกรอย่างนั้นหรือ น่าสนใจเนี่ย
ไม่ไม่ห่านห่านอ่ะปกติเป็ดอ่ะฆาตกร
อ๋อ อ๋อโซกะวากาตาโอเค
โอ้ น่าสนใจดี
มาทำให้เรายาก <laughs> แค่
ก่อน อยากเป็นฆาตกร
มันท
เราวิ่งเร็วไปเลย
ยอด
โอเคพี่กดอะไร
ำแต่วิ่งเร็วนะวิ่งเร็วนะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเกมทุกตา
นี่นี่นี่เร็วนี่เร็วแล้วเหรอพี่
ไม่ใช่ว่าฆาตกรก็วิ่งเร็วด้วยเหรอ
นี่เร็วแล้วเหรอ
ก็วิ่งเร็วหมดเลยทุกคนแต่ว่า
ใช่ไหม
นี่เร็วแล้ว
ห่านจะเห็นน้อยลงกว่าเป็ดคือเหมือนแบบว่าถ้าอยู่กันห่างๆใช่ปะ
อ๋อวิ่งเร็วแต่เห็นน้อยกว่า
ไม่วิ่งเร็วเท่ากันหมดเลย
อ๋อ
เพราะว่าเรามีฆาตกรแค่คนเดียวไงก็สงสารเขาอะ
ตดยังไงวะ
อย่าสงสารเลย ไป
ไม่ ไป
ไอ้นี่
กด
เมื่อกี้ว่าจะเก็บไอ้นี่
เตะ
เอาไว้เกอร์ก่อนดีกว่าเกอร์พูดเยอะ
โอ้ยคนดีที่สุดในสามโลกอยู่แล้วกู
เมื่อไหร่จะได้เป็น เมื่อไหร่จะได้เป็นคนไม่ดีกับเขาเนี่ย
อืมพี่บูมพูดออกมาแบบนั้นเปอร์เซ็นต์เป็นสูงฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะอะไรนะสูงฮะ
อย่านะอย่านะอย่านะ
ฮะฮะฮะ
อย่าเอ้ยเอ้ย
หืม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 
พี่พี่พูดอย่างนั้นนะให้คนอื่นได้ยินน่ะเป็นจริงๆหรือเปล่านะ ทำตัวน่าสงสัยยังเลยพี่
พี่ไม่ได้เป็นถ้าพี่เป็น พี่ฆ่าเบิร์ดไปแล้วพี่จะเก็บไว้ทำไม
ว่าพี่ซื้อใจหรือเปล่าพี่พี่ซื้อใจผมหรือเปล่า
พี่ไม่ได้ซื้อใจ ไม่พี่ไม่ได้ซื้อ
เชื่อใจได้ป่ะเนี่ย
อะไรอะ
โอ้พี่พี่ระดับนี้แล้ว
ระดับพี่อันตราย
พี่ว่าเมย์
ผมดูคลิปพี่มาแล้วพี่น่ะอันตราย
ฮะ พี่ ไม่อันตรายหรอกพี่เป็นคนที่เชื่อใจได้ ฝากหัวใจไว้กับพี่ได้เสมอน้องๆ
ใช่เหรอพี่
เฮ้ยพี่ทำภารกิจก่อนนะเบิร์ด
ได้พี่เฮ้ยอ้าวชิบหายแล้วทิ้งทิ้งของผิดเออรีไซเคิล
แน่
ใครปิดประตู
เหรอ
พี่ไม่ได้ปิดนะ
ไม่ใช่ฉันฉันไม่เกี่ยว
อีกสิบวิ พี่ว่าไม่ใช่เบิร์ดพี่เราไม่ใช่เบิร์ด เราเป็นคนดี
เราไม่ใช่นะเราไม่ใช่โอเค
ใช่เราเป็นคนดี
เราเป็นคนดี
เราต้องอยู่ด้วยกัน
ตายป่ะก็วางให้มัน
เราเราต้อง
ให้วางให้มันเหมือนอะกันเฉยๆอะ มันเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
โอเค งั้นพี่บูมเรา
เมย์หรือเปล่าเนี่ยเมเนียน
เนียนอะไรพี่
อะไรวะฟักไข่เหรอ
เนียนพูดแบบจะเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย อ๋อนี่ฟักไข่
เสร็จจริงๆป่ะเดี๋ยวนะ
ฟักไงอ่ะทำไม่เป็น
กดร้อยยี่สิบสาม
สีเขียวสีแดง
ก็ก็ปิดปิดแล้วมันก็มีเขาดาว
อ๋อต้อง อ๋อปิดไว้
โอ
พอเขาดาว
อ๋อ
้
จบก็เปิด
ถ้าเกินนี่ไข่จะสุกไหมวะอยากรู้จังเลย
สุกมันจะแดง
ปุ๊บได้แล้วนี่
แล้วก็ต้องแล้วก็ต้องทำใหม่อย่างนี้เหรอ
ใช่
ไม่เวลาได้เวลากดได้มันจะเป็นเสียงตึดึงด้วยนะ
โดนไลท์ ใช่
ใช่ตอน
เสียงพอดี
คว
โอ้โอเค
ตัดโต
พี่บูมเป็นผู้บริสุทธิ์สุดยอด
ใช่ พี่บอกแล้วพี่เชื่อใจได้
แต่ว่าผมอะพี่
ไม่เหมือนใครบางคน อ้าว
พูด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 ให้ระแวงเลยไม่มีอะไรหรอก
โอเค พี่ว่าเบิร์ดไม่ใช่นะพี่พี่ดูคนพี่ว่าพี่ดูคนถูก
เอ เฮ้ยพี่มีคนวิ่งขึ้นไปข้างบนสีแดงๆลงไปข้างล่างอาจจะมีเจอศพอาจจะเจอศพก็ได้นะอาจจะมีคนเพิ่ง
เข้า quest
ลงไปดู
โดนฆ่าเออ
ไม่ได้อ่ะ เข้าเก็บเข้าเก็บ
นี่นี่นี่
เข้า quest ไม่ได้อ่ะ
อะอะไร
เออห้องเดียวกันเลย
อะไรละ
อะไรอะไร
ผมมาเอาคีย์การ์ดด้วย
เฟซผมอยู่นี่พี่ อะไรวะเนี่ย
ฮะ มีคนปิดไฟอ่ะ พี่ทำด้วย เฮ้ยเดี๋ยวพี่ดูให้คนหนึ่งดีกว่า
ผมเสร็จละเอาเลยเอาเลยพี่อ่ะเอาเลย
อ่ะตาพี่
ทำทำทำ
ไม่ใช่ว่าพี่ทำนี่
ใช่พี่ผมมาถือมีดอยู่ข้างหลังพี่เสมอนะ
โอเคไป
แต่ที่ทีมทีมพี่นะไม่ใช่มีดหรอกนะ <laughs> เฟสเหรอโอเค
คืออะไร quest quest
ฮะโอเค มัน
ไม่พี่ถามว่าไม่ใช่มีดมันคืออะไร
มันมันคืออาวุธอันยาวใช่
ดุนดุน
เนี่ยเห็นป่ะที่ที่ที่หางเป็ดอะที่ที่ตูดเป็ดอะนั่นแหละ ผมผมผมหนีบไปข้างหลัง <laughs>
โอ้โห เฮ้ยหลุดอ่า
หลุดเหรอหลุดเกม
เฮ้ยพี่ไม่หลุด เกมพี่หลุดมั้ง
อ้าวอ่ะปั๊บเรียบร้อย พยานเพียงหนึ่งเดียวของกู สวย เยี่ยม พยานเพียงหนึ่งเดียวของกูบูดไปแล้ว โอ้โหชีวิต โอ้โหยี่สิบเก้าวิเหรอรอดีไหมวะ ไม่รอดีกว่า ยี่สิบเก้าวิเอ้ยโดนขังเว้ย โอเคโดนขังอย่างนี้ก็ ดูแลน้องน้องไก่ไป เอ๊ะห้อง security แปลว่ามันต้องดูกล้องได้สินะตรงนั้นน่ะ โอเคเราถูกปลดปล่อย เอาละห้องไฟห้องไฟ ทางนั้นเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะทางไหนวะทางนี้โอเคมีใครอยู่ไหมวะไม่มีเอ๊ะมีอยู่หนึ่งคนโอเค
นี่ไงนี่ไงแก้แล้วเนี่ยแก้ให้แล้ว
เอ่อทุกคนครับเอ่อเดี๋ยวค่อยเอ่อเอ่อพี่บูมหลุดนะหลุดหลุดแบบหลุดนะไม่ใช่ผมหลุดแบบหลุดจากเกมนะโอเคนะ น่าเชื่อถือมากเลยกูเยี่ยมจริง Security เฮ้ย
อุ้ย
อ้าวกดรายงานไงวะตัว R เออเราอยู่ด้วยกันสามคน
อ่า
เต้ตาย
เอา
ไม่ไม่ไม่พี่ออสก็ไท
ไทเกอร์
ฮะ
เกอร์
อ่า
ไทเกอร์อยู่กับพี่ออสไทเกอร์อยู่กับพี่ออส
อ่า อ่าอ่า
ล่าสุดที่ผมเห็นเลยอยู่
เพราะ
ผมโดนขังในห้อง
กันสองคนเลย
ผมหยุดโดนขังในห้องแล้วออกไม่ได้กับพี่ว่า
อ่า โดนขังกับพี่ออสนะ
พี่กับ
ชอบไฟ
ใช่
พี่เอเกอร์โดนขัง
ขัง ออกไม่ได้ ตอนไป
อ้าวงั้น พี่เต้กับพี่แบงค์เพิ่งเดินมาเจอกันปะ
สองคนน่ะ แบงค์กับเบิร์ดอ่ะสองคนน่ะ
ไฟไงผมซ่อมไฟแล้วเบิร์ดเดินมาเจอผมไง
ผมผมอยู่ผมอยู่กับพี่บูมแต่พี่บูมหลุดไปกลางคันแม่งไอ้พยานปากเอกกูแม่งเอ้ย
อ่า
นั่นแหละ
พี่หลุดเหรอ
เออหลุดต่อหน้าเลยช้ำใจมากแบบดูสาเจอคนที่เชื่อใจแล้วละแย่มากเลย
อันนี้อันนี้อันนี้ผมไม่รู้ผม skip แล้วนะ
ใครวะเนี่ย
เดี๋ยวเรายังไม่รู้ว่าแต่
ถ้า
ไปซ่อม
ไป
ถ้า
ไฟแล้วเบิร์ดเดินมาเจอผมอยู่
เก็บไปก่อน
skip
แย่แล้วกู
เก็บไปก่อนเรายังไม่รู้ พี่อยู่กับเกอร์
ผมโดน ผมผมโดนขังกับไปในห้องอะ
พี่ไว้ใจเลยว่าเกอร์ไม่ใช่ฆาตกร
ไปไหนไม่ได้ ใช่ผมไม่ได้ฆาตกรพี่แต่พี่ตามเมื่อกี้พี่โคตรไม่ไว้ใจผมเลยอะ
เอา พี่ว่าสามคนนั่นแหละ
พี่อะชื่อผม ชื่อผมก่อนเลยตอนแรกอะ
เบิร์ดแบงค์เต้เบิร์ดแบงค์เต้เดี๋ยวเดี๋ยวจะจับก่อน
แปลว่าเราต้องระวังพี่เต้กับพี่แบงค์ไว้สินะ อันตรายเว้ย ไม่พี่เต้กับพี่แบงค์สินะดูจากทรงละ แย่ว่ะ ต้องรีบทำทุกอย่างให้เสร็จ แล้วก็ไปช่วยคนอื่น อะ อะ โอเค พี่แบงค์กับพี่เต้พี่แบงค์กับพี่เต้สองคนนี้อันตราย พี่แบงค์กับพี่เต้ ต้องระวังพี่แบงค์กับพี่เต้เอาไว้ไทเกอร์กับพี่ออสไม่ใช่ โอเค ไม่น่ายากไม่ว่า อ่าฮะ อ๋อโอเค โยงใหญ่ เราเหลือ quest เดียวแล้วโอเออเออไปด้วยกัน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 
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง เฮ้ยกดแล้วกดแล้วใครกด
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ผมรีบกดไว้ก่อนแล้วปลอดภัยไว้ก่อน
เอาเลย
เฮ้ย
ตามที่คุยกันไว้ผมว่าใช่แน่นอน
แบงค์
ใช่ไหม
อะไร
ผมผมไม่รู้อะอันนี้ผมไม่รู้อะโอ้ผมเพิ่ง
พี่แบงค์เหรอ
อืม
มาตอนผมแก้ไฟอยู่อะ
พี่ว่าแบงค์
ผมได้ไงตอนไฟดับ
เกิดมาไฟดับแล้วผมก็เลยแก้ไฟไม่ได้ทำอะไรเลย
พี่ว่าแบงค์กันนะพี่โหวตเลยแบงค์
โดนขังอยู่ห้องขวาสุดอะ
quest quest ผมเหลือ quest เดียวอะตอนเนี้ย
quest อะไรอ่ะ
คุยเลขคุยคุยเลขเหรอ
ใช่ quest เลข
เฮ้ย
อ่า
แบงค์แบงค์แบงค์
ผมบ่นแล้วอ่ะ
พี่แบงค์แหละพี่แบงค์
ใช่อ่ะ
แบงค์แบงค์
พี่แบงค์แน่นอนไม่ไม่พี่แบงค์ก็พี่เต้อะ
ใช่เหรอ อ่ะ
เฮ้ยผมเหลือสอง quest เหมือนกัน
ผมไม่รู้อะอ๋อเดี๋ยวส่วนมาก
หรืออาจจะเป็นเบิร์ดก็ได้นะ
เรื่องจะเป็นผมก็ได้พี่
เฮ้ยผมเหลือ quest เดียวเดินตามได้เลย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไง
นี่ไง
เดี๋ยว
ฮะ
ฮ่า
ฮะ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 
เดี๋ยว
กูละเศร้าใจจริงๆเลยพยานปากเอกกู
แบงค์อย่าเนียน
ไม่อยากเป็นเป็ดบาง
ทำไมพี่
ตาก็ได้ดีนะ
อุ้ยมาเลยอ่ะ
พี่บูม
พี่บูม
พี่บูมเข้ามาสิพี่
อืมอ๋อ
ได้เป็นอีกน้ำตาเพิ่มดี
บอกแล้วใช่ปะ
บอกอะไรไม่รู้ได้ยินหรือเปล่า
น้ำตาจะไหลพยานปากเอกโอ้โห ไว้เนื้อเชื่อใจกันอย่างดีร่างสลายไปต่อหน้า
เออเออ
แย่ว่ะ